สาวมุสลิมถูกรังแก ขณะนั่งดื่มกาแฟอย่างสบายใจ นี่คือร็อบ โคลเลอร์วัย 37 ปี
Are you getting offended?
No, I'm just wondering why you have your camera out, taking a picture of me.
Share that on Facebook, and then you started acting like a bitch.
Can you tell me what you do?
Do you have a green card, by the way?
Can you tell me what you do? Oh, do I?
วิดีโอที่ถูกบันทึกไว้ได้ แสดงให้เห็นภาพของเขาขณะระรานแอสมา เอลฮูนีโดยแอสมาเป็นพลเมืองอเมริกัน และเป็นนักศึกษาปริญญาโทที่เข้าฝึกงานที่ Georgia State Rep เบรน ดาโลเปส
This is Rob from Atlanta.
ก่อนการโต้เถียง ร็อบกล่าวว่าเขาได้ถ่ายภาพของร้านกาแฟ แต่แอสมากล่าวหาว่าเขากำลังแอบถ่าย ภาพของเธอ
And we were gonna have a laugh
แทนที่จะเดินจากไปเขากลับเข้ามา
share that on Facebook, and then you started acting like a bitch.
ข่มเหงเธอด้วยวาจาก้าวร้าว
Oh, so now I'm a bitch.
You are. Yeah.
Okay, because I asked you why you're taking a picture of me, I'm a bitch.
Very nice to meet you.
Wow. Can you tell me what you do?
Do you have a green card, by the way?
Can you tell me what you do? Oh, do I have a green card?
Yeah, are you
Ah, do you think I'm not American?
illegal?
Hey, this is your friend? I'd be ashamed.
แอสมาได้โพสต์วิดีโอไปที่ Facebook ทำให้ร็อบต้องออกมาตอบโต้
Bye.
เรียกแอสมาว่าเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนักเคลื่อนไหวชาวมุสลิม และบอกว่าเธอหาเรื่องเขา นอกจากนี้เขายังบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการห้ามเดินทางเข้าประเทศของประธานาธิบดีทรัมป์และขอโทษกับทุกคนที่เขารู้จัก แต่ไม่รวมแอ สมานะ
No, I'm just wondering why you have your camera out,
ทว่า เขาขอบคุณ เธอที่ช่วยให้เขาเรียนรู้และเติบโตมากขึ้นสัปดาห์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีทรัมป์ได้ออกคำสั่งห้ามชาวมุสลิมจาก
taking a picture of me.
7 ประเทศเดินทางเข้าประเทศอเมริกาชั่วคราว โดยให้เหตุผลว่าเป็นการเสริมสร้างความเข้มงวดของกระบวนการขอวีซ่า และเพื่อป้องกันการเข้าประเทศของผู้ที่อาจจะเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอเมริกา แอสมากล่าวว่าร็อบพยายามหาพวกบน Facebook แล้วก็ยังอยากจะโต้เถียงกับเธอในแบบไลฟ์บน Facebook ด้วย แต่เธอปฏิเสธไปแล้วล่ะ